Gracias. สบายดีสบายดีทุกคนตอนฮับเข้าสู่ซองมุกดาสาวซิวงห่วงเชนนีวตอนนี้นอเฮากาสชีพาทุกคนมาเบิ้งการให้เขยยูโซโปปลาวนะทุกคนเนาะว่าจะเป็นแนวใดอันนี้กะเมนดองของอายที่มูจักกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้อันอีซื้ออย่างเนาะซื้อกลวยซื้อกลวยเนาะนะตอนนี้แบบโซดเนาะทุกคนเนาะ โซเดอร์นี่นี่กำลังจีแห่เคยเนาะแให้เขยคุไปเนาะทุกคนล้วจีเอาบรรยากาศให้ทุกคนเบิ้งว่าการแห่เคยการเฮ็ดดองเน้องยุศปวลาเอาปิดอะไรนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นเสียงเด็ดยิงมาใส่เห่าละตอนนี้หนี่ห้าหกเจ็ดแปาคืลกนี่น้อสาวกระต่ายแม่เท่าเอ้ยเนาะนี่

อีทุกคนกำลังกลังแห่เกี่ยมแห่เนาุกคน่นเต้นแทเจ้าเบ้าเนาะทุกคนเน,นะานะนนะอันนี้เนาุกำเกียมคันมากเกี่ยมไย่งใดแล้วละก็แห่ไปบ้านเจ้าสาวนาะคนนาะปึ้งป้องกัน เกียมไปอันนั้นมาบเจตีขุนขมือให้ห้ามแทงกันเด้อยอันนี้เรื่อยๆเอาอันนี้ยามาทำอะไรได้ยามไดเทียนตัวใช่ไหยามเรื่อไหมันยืนทั้งบนนี่ทำมาทำทูได้เลยนะรู้ใช่ไหมรู้นะเรื่อยๆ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 เรื่อยูเรื่อยๆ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 เดื่อยๆเดื่อยๆเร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  รานลมแล้วก <aunque S 2> ็เฮ si <Har> ็ดเออเออได้เออทํา <t> มีอ๋อได้อย่าอย่าไปนี่ละกันมาเอนมาเอนี Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn วันิบผานผ่านังงผานังขัสาีวตีนี้ตีตาตีนพุทธังธรรมังสังฆังอานเสนีตังยังวันนิบผานผ่านนังัสามี เอโซสยามภูมวังสยามมังคังต่าโตโรมังสุขังผ่ารังอวถานวิวะโหวันนี้ขอหากเป็นวันดี

เชียงขวากมาลชาาลนาะมิดกมเลาเนี่นี่มิดเลานี่นมิด้าอคนราปีสองพันสานอนในนหน้องอันนี้ค่ะใ้ม่โดน สีสุกดละสสุงกลางมันเงินแบบยาเ้อาพัดก <potato eneca>: ิน <ownership> ด yeah, ีดอกแบงกมว้าวไม่ไม <birthday> ่ไม่ดูนี่อเมล่าเมล่าอะมึงามึงกล้องให้เด้อโอเค่สามก็ตายับยับอีกกตายอีกโอเคอจับนมึงกันหนึ่สอสมอาม่ขอบมาเขีน นันแทนบอกฮะนแทนบอมันแทนประจมนฟองนอองแล้วปพี่นเล้ยอนออกข้าคนละห้าหนึ่งสองสามอามินฮาน่อเยเดนสองสาเย่โอเค เนาะทุกคนก็จะเป็นพิธีที่ว่ามัดแขนเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะเข้าเข้าพิธีเฮ็ดขวัญแล้วละก็จะเฮ็ดจะให้พี่น้องเนาะทุกคนพี่น้องหรือว่ามูเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะมามัดแขนอันนี้เนาะก็เมนมามัดเต้ามัดแขนให้กันเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่ามัดแขนแล้วเนาะจึงจะพาเจ้าสาวเข้าห้องนอนเนาะอันนี้ก็จะเป็ียนี่ของแต่ละห้องชิ่นเนาะทุกคนหลังจากแ้นกะสิกินเข้าในตอนแรงอันนี้ จะเป็นงานเล้งเนาะทุกคนบางงานก็จะเป็นงานเศร้าหรือว่างานสวยนะมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะทุกคนอันนี้กะกะเกี่ยมในการที่มัดแขนแล้วเกี่ยมซีแล้วแล้วนะตัวนี้เนาะเพราะว่าส่วนเมื่อกี้นี้ค้นหายจะได้เรียนคิ้วกันไปมัดเขนเนาะแต่ว่าส่วนนี้สีแล้วแล้วนะทุกคนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศในตอนแรงน้ากันเนาะทุกคนว่าตอนแรงจะมีภาพบรรยากาศแนวใดในงานโดง่งอยู่ในสซปปลาวเนาะทุกคน กำลังมัดแขนอยู่เนาะทุกคนเนาะอันนี้เนาะทุกคนก็จะเป็นห้องของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะทุกคนคือก็จะพากันเฮ็ดแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นแบบว่าที่เฮดกันเนาะทุกคนหลังจากที่ว่ามัดแขนแล้วก็เิอเอาเข้ามาอยู่ในห้องนี้เนาะทุกคนเนาะนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวรพร้อมๆกันเนาะทุกคนมาเลยมาเลย นี่ทุกคนจะาาเจ้าจสาว,วากำลังมาเนาะวันนี้เดอ้เดอส่งบ่าวสาวนิ่ไมได้เดอ้อเจ้าบ่าวห่อนี้เป็นห่อที่อุรมสมบูรณ์ดังมีดีได้เดอ้อ นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นงานตนแรงเนาะทุกคนหลังจากที่ว่าเขามัดแขนอย่างเรีเยบร้อยเนาะก็จะมีงานตนแรงตัวนี้เนาะจะตัดอยู่เป็นเดินกลางอากาศเนาะทุกคน Neck. โชวกรลาวในงานแรงให้ทุกคนเบิ่งตอนเ้านี้จะเป็นเฮคยมัดแขนงกันเนาะตอนแรงก็จะเป็นงานที่ว่าคนลาบงกินเขากินน้ำเนาะอันนี้กระเมนพรประทานาหารคําน <judgement> <ให S 2> ั้นเอกนะท <Dreams> ุกคนนาอไปไปเบิ่งภาพบรรยากาศพร้อมกันตอนนี้เจ้าเบ่าเจ้าสาวกันกำลังฮับแข่งอยู่นะทุกคนนี่เอามาโมโหนำกันเนาะนเจ้าปอกับวั้สปนทองปั้นจิเป็นทัพันสันเราไมเท่าบั้นิเป็นทัพองปูเมีย วันนี้ได้ลุกภัยได้ลุกชักก้าวเลยบ่เี่นเมนาทุกคน i จบใจแต่ะทันจำภาพปกติไมเได้เพราะจำที่นกเพื่อนนกจะไปส่เที่กันยังไงเนี่ยประนำไปตอยนีกันสกัดนะบปกติแต่พัฒนาอันผู้ใดเพิ่งกินเหล้าเป็นผู้นั้นยันเมียผู้ใดเพิ่กินเมียเป็นผู้นั้นยันหัวบุญนั้นเหมืออันผู้ใดนั้นเสือวันนี้บกว่าบุญนั้นเป็นยังไงเอ็นบ์ป่อย่างบุนทันเมาตีเจ้าปี๋อย่างบุนทันเมาเด้อ จังหน่อยคนจังหน่อกเนเม้่าฮฮาจิ้ินากเรให้เวลาเจ้าสินาทีเฮ้ยเล่นเรไขทางเราตามจังหวะ โชีไทยโง่แต่กระัังกุศลของควใหม่สัก,ก่อนเนาะแล้วก็ชิมอบเป็นการมอบสรล หอมแก้มกันขอเสียงเอโอ้มีกองเสียจะใครกันตองส่างโอ้เสียงดังฟังสัตว์พป่น้องไงได้บอสั่งว่า